สวัสดีทุกคน มาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่าทำไมเขาถึงยังไม่ได้ take action เอออยู่ๆก็พูดไม่ชัด ในความสัมพันธ์นี้สักที เออเขารออะไรอยู่หรอ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เหมาะกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะเรากับเขาคบกันในสถานะไหนทำไมเขาไม่ทำอะไรให้มันชัดเจนหรือไม่ take action อะไรสักที ถามว่าแอบรักแอบชอบอะเหมาะกับข้อหัวข้อนี้ไหมเรามองว่าไม่ค่อยเหมาะนะคะ แต่ถ้าดูเพื่อความบันเทิงได้ไหมได้ ดูเพื่อความมโนได้ไหมได้เช่นกันจ้าอืมยังไงก็เป็นดวงโดยรวมเนาะดูได้ทุกเพศ ความรักไม่มีเพศ แล้วก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะเอ่อหรือไม่ก็ตรงมากหรือตรงน้อยหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่มันสลับกันก็ได้นะคะ แทนที่จะบอกความรู้สึกเขาดันเป็นบอกความรู้สึกฝั่งคุณก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ ก็ดูกันเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสเนาะกับหัวข้อที่ว่าทำไมเขายังไม่ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้สักทีเขารออะไรล่ะ อันนี้กองที่หนึ่งนะคะกองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่าเอ่อกองไหนดึงดูด คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะหนึ่งสองสามแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า เอาละค่ะมาถึงกองที่หนึ่งนะคะ มุมกล้องอาจจะใกล้มากเกินไปเล็กน้อยนะ อืม เอ่อมาตั้งสมาธินะคะ ดูได้ทุกเพศนะ ความรักไม่มีเพศ แล้วก็เป็นดวงโดยรวม ดังนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะขำๆไม่ต้องไปซีเรียสมาดูกันเลยค่ะ เข้าหัวข้อกันเลยแล้วกันวันนี้ว่าทำไมเขาคนนั้นที่คนกองเนี้ยกำลังนึกถึงอยู่เนี่ยเขาถึงไม่ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้อ่ะ เออ หรือเขารออะไรอยู่หรอ มาดูกันดีกว่า เปิดให้สิบใบเลย เปิดกันจน เออ ฉันเปิดให้สิบใบแล้วจะมีที่ตั้งหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งเหรียญ อืม ห้าไม้ อ่า Magician Strength The Sun King เหรียญนะจ๊ะ ห้าเหรียญ แปดเหรียญ แก้วดาบ ขยายหน่อย อืม ถามว่าเขารออะไรเหรอ เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาก็อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แต่เขายังมีความรู้สึกเหมือนความสัมพันธ์เก่าๆ มันยังคอยหลอกหลอนเขาอยู่ด้วยได้นะ อืม กลัวการผิดหวัง กลัวการเสียใจ ในบางในที่นี้บางคนอาจจะยังรึก นึกถึงคนรักเก่า ความรักเก่ามันยังลืมไม่ได้ ยังเหมือนเริ่มต้นใหม่ไม่ได้เต็มที่ก็เลยยังละล้าละลางทั้งที่จริงในใจอ่ะก็อยากจะเริ่มนะ เอออยากที่จะสานความสัมพันธ์เหมือนกันนะ แต่ก็กลัวแล้วก็เถียงกับตัวเองอยู่ แล้วก็เขาเป็นคนที่ เวลาถ้าจะเริ่มความสัมพันธ์กับใครนะตอนนี้คือต้องมีความชัดเจนในระดับหนึ่งในในตัวเขาที่รู้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากจะเริ่มจริงๆจังๆแล้ว เขาเป็นคนที่ไปนิ่งๆแต่ไปอย่างมั่นคงนะคะ แล้วก็ เหมือนตอนนี้ตัวเขายังไม่พร้อมที่จะเริ่มบางคนอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน อยากให้ตัวเองมีงานมีเงินมีทรัพย์สินบางอย่างให้มันได้มาก่อน ยังไม่อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือยังไม่อยากชัดเจนมากกว่านี้ แต่ว่ายังอยากที่จะพูดคุยแล้วก็ไปเรื่อยๆในลักษณะนี้ อันนี้มองในแง่ดีก่อนนะ ส่วนมองในแง่ไม่ดีเรามองว่าบางทีอ่ะเขาก็มีความรู้สึกดีๆกับคุณนั่นแหละ อยากจะเริ่มเหมือนกันแต่มันเป็นความรู้สึกที่อาจจะได้รับผลประโยชน์บางอย่างจากความสัมพันธ์นี้ แม้ว่าจะไม่มี Devil ขึ้น แต่ว่ามันมี Magician ตรงกับแปดเหรียญแล้วรู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องของการงาน การอำนวยความสะดวกความช่วยเหลืออะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า เอ่อถ้าเกิดสานความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้มันก็อาจจะไม่โอเค หรือน้อยกว่านี้ก็อาจจะไม่โอเค ให้อยู่ในระดับนี้แหละ คุยเรื่องอื่นได้ด้วย คุยเรื่องงานได้ด้วย คุยเรื่องส่วนตัวได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะ เรารู้สึกว่าตัวเขาอะจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้อยากที่จะโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ ชัดเจนไม่ว่ากับคุณหรือกับใครนะตอนนี้นะคะ อืม จากหน้าไพ่เหมือนยังไม่ได้มีพลังงานของคนอื่นเข้ามานะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะกับคุณหรือกับใคร แต่ตอนนี้เขาอยากได้อิสระ มีอิสระในการพูด มีอิสระในการคุย แต่ถามว่า เอ่อ อยากเริ่มต้นบางอย่างกับคุณไหม ก็อยากจะเริ่มเหมือนกัน แต่เรามองว่าออกแนวเป็นการเริ่มต้นเรื่องของการงานซะเยอะมากกว่าความสัมพันธ์นะ อืม แล้วก็เขาอย่างที่บอกเขามีความกลัว มีความกังวลใจ มีความเครียดบางอย่างที่มันดูสะสมอยู่ในใจเขาอะ อย่างที่บอกก็อาจจะเป็นรักเก่าๆได้ อาจจะมีใครบางคนที่มีอิทธิพลต่อจิตใจเขาอยู่ก็ได้ ทำให้เขารู้สึกว่า เออแม้ว่าต้องรู้ว่าต้อง move on นะ แต่ก็ยังไปไม่ได้อะ อืม ดูอึดอัดพอสมควรนะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวคุณอ่ะเขาก็รู้สึกแต่ไม่ใช่เราเขาก็รู้สึกว่าตัวคุณกับเขาอ่ะ มันก็เคมีก็ตรงกันในหลายๆเรื่องนะคะคุยกันได้โอเค ในระดับที่ไปด้วยกันได้คุยกันรู้เรื่องอารมณ์ประมาณนี้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกเขาคนนั้นก็เป็นคนเจ้าชู้พอสมควรดังนั้นเผื่อใจไว้หน่อยนะคนกองนี้ ในเรื่องที่เขาไม่ได้ take action เพราะจริงๆแล้วเขาอาจจะชอบความสัมพันธ์ที่อยู่ในลักษณะนี้ก็ได้นะคะอืม อ่าแล้วก็มาดูหัวข้อต่อไปว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกยังไงคนกองนี้คะรักคนกองนี้ไหมชอบคนกองนี้ไหม ขอห้าใบค่ะ ถ้าบางคนเพิ่งอยู่ในช่วงของเริ่มการเอ่อรู้จักกันการสานสัมพันธ์กันยังไม่ถึงเดือนน่ะเรามองว่ามันเป็นของมันเป็นช่วงของการเริ่มต้นดังนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะสำหรับคนกองนี้ แล้วก็มาดูว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงอืม เหมือนเขากลัวเป็นเจ้าบ่าวกลัวฝนนะคะหรือไม่ก็เจ้าสาวกลัวฝนกลัวความสัมพันธ์นะ อืมแต่มองว่าเร็วๆนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ได้นะคะอาจจะมีความชัดเจนก็ได้นะ อืมขอเพิ่มอีกห้าใบซิว่าเขารู้สึกยังไง จริงๆเขาก็มองคุณอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้ออกแนวว่ารัก หวานแหววชอบอะไรขนาดนั้น อืมมีการอยากเริ่มต้นบางอย่างนะคะ เออแต่มีความกลัว เหมือนกำลังเลือกอยู่อะถามว่ารู้สึกยังไงเหรอ เรามองว่าก็มีความรู้สึกประทับใจในตัวคุณอยู่แต่มันก็ยังไม่ได้อยู่ในขั้นที่ เยอะมาก บางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนทางภาษาได้มีความไกลกันด้านระยะทางได้ อ่าตัวเขาก็กลัว กลัวว่ามันจะเป็นไปได้มากกว่านี้เหรอเหมือนเขายังปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองอยู่แล้วเขาก็ยังไม่แน่ใจนะคะ เอ่อว่าตัวเองรู้สึกยังไงดังนั้นผลจากหน้าไพ่ก็เลยมันยังไม่ได้ออกมาว่าเออรักหรือว่าชอบหรือว่าประทับใจอะไรขนาดนั้นนะอืม อารมณ์ไพ่ออกมาประมาณนี้นะคะแต่ ตัวเขาอ่ะก็ฝันว่าสักวันหนึ่งเขาจะมีคนรักที่ดีหรือมีครอบครัวที่ดีนะแต่เขายังไม่แน่ใจว่าคุณน่ะจะใช่คนคนนั้นที่มาตอบโจทย์เขาหรือเปล่านะ อืม ดูอึมครึมชอบกลนะคะถามว่าชอบหรือว่ารักไหมก็ไม่ได้ตอบตรงด้วยนะเนี่ย แต่เหมือนดูดูอยู่มองมองอยู่พิจารณาอยู่อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ แล้ว สิ่งที่เขาทำอยู่นะตอนนี้คือความต้องการของเขาชัดเจนเลยใช่ไหมที่เขาแสดงออกกับคุณน่ะ ขอห้าใบค่ะ เจ็ดถ้วยอืม Justice The Star King ดาบ Two of Cups แล้วก็ The World ถามว่าใช่ไหมมองว่าใช่นะ สิ่งที่เขาแสดงออกมันผ่านการไตร่ตรองผ่านการคิด ผ่านการพิจารณาแล้วว่าเออที่เขาไม่ชัดเจนอย่างนี้ที่เขายังไม่ได้ take action อะไรแบบนี้ เพราะว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ถึงเวลา มันอาจจะยังมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ยังไม่เหมาะสมนู่นนี่นั่น มันทำให้เขาตัดสินใจที่จะแสดงออกในแบบที่เขาคิดในแบบที่เขารู้สึก คือเขาชัดเจนอะที่เขาไม่ชัดเจนที่เขาไม่ take action ก็เพราะว่าตอนเนี้ยเขายังไม่เขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่แน่ใจว่าตัวเองรู้สึกยังไงจริงๆ เออถูกเอาคำออกมาทำไมข้อความนี้เนาะน่าจะออกข้อคำถามที่แล้วถูกปะทุกคน ดังนั้นสิ่งที่เขาแสดงออกคือความชัดเจนนะคะว่าเขายังอยากที่จะคุยไปเรื่อยๆ ยังไม่ได้อยาก take action อะไรมากมาย ออกแนวไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็เหมือนกำลังเลือกอยู่อะว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ ทางที่จริงคุณมีแรงดึงดูดไหม คุณก็มีแรงดึงดูดบางอย่างนะ อืม ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ แต่เขาอาจจะมีตัวเลือกอื่นเยอะ เช่น เอ่อ มีคนอื่นให้เลือกได้ หรืออาจจะเป็นหน้าที่การงาน นู่นนี่นั่น ความฝันของเขาให้เขาไปทำตามในสิ่งที่เขาต้องการก่อน เอ่อ อะไรแบบนี้ก็ได้ ตัวเลือกของเขาบางทีอาจจะไม่ใช่บุคคลอย่างเดียวนะคะ อืม ก็ยังไงให้กำลังใจคนกองนี้เนาะ มองว่าเฮ้ยพลังงานไม่ดีอย่างเงี้ย เออไม่ใช่ของเราหรอกฟังผ่านๆได้ไหมได้ ไม่ต้องไปซีเรียส ดังนั้นถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะทุกคน ก็มองไปว่าเป็นของความบันเทิงแล้วกันฟังผ่านๆอะไรไม่สบายใจ ก็ปล่อยมันทิ้งไปนะคะ ยังไงขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดี รักที่มีความสุขสมหวัง รักที่เป็นในแบบที่คุณอยากจะให้เป็น ในแบบที่คุณหวังจะให้เป็นนะคะ แล้วก็เคมีเข้ากันเนาะ คุยกันรู้เรื่อง มองตารู้ใจอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะคะ เช้าเอาละค่ะมาถึงกองที่สองนะคะ ดูได้ทุกเพศนะจ๊ะ ความรักไม่มีเพศ มุมกล้องอาจจะใกล้ไปบ้าง เออ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ แล้วก็มันไปดูโดยรวมนะ อาจจะตรงอาจจะไม่ตรงอาจจะสลับกันได้นะคะ ดูกันเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะทุกคน มาตั้งสมาธิถึงเขาคนนั้นกันดีกว่า อืม ขึ้นเดย์ขึ้นมาเลย ไพ่บอกว่าเลิกพูดมากสักทีนะจ๊ะ <laughs> มาดูกันว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้สักที เขารออะไรอยู่เหรอ เปิดให้จุกๆไปเลยสิบใบนะคะ อืม เขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงนะ ทำไมเขาถึงไม่ take action อะไรสักที เขารออะไรอยู่เหรออ่า มันเป็นพลังงานโดยรวม ฉะนั้นฟังเพื่อความบันเทิงไม่ต้องไปซีเรียสนะ ไม่รู้ผลออกมาเป็นยังไง เออ ในใจเขาก็ยังอยากที่จะเริ่มอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ หนึ่ง ถ้าไม่เริ่มความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะแบบว่าโฟกัสไปในเรื่องของการงานก็ได้นะ อืม โหย หกถ้วย สามถ้วย ก็รู้สึกดีอยู่นะ หกเหรียญก็มา เออ หนึ่งถ้วยก็มา อืม รักเราสองสามคนหรือเปล่าคะ ความสัมพันธ์นี้มีมากกว่าสองคนใช่ไหมเอ่ย อ่า คุณโสดหรือเปล่า เขาโสดหรือเปล่า หรือว่าต่างฝ่ายต่างมีคนคุยของตัวเองอยู่แล้ว มีบางคนอาจจะมีหลายคนด้วยนะ เพราะว่าดูป๊อปเหลือเกิน เออ อืมแต่ถามว่าจริงๆยังไม่ถึงหัวข้อว่าเขารู้สึกยังไงนะแต่เรารู้สึกเลยจากหน้าไพ่คือเขารู้สึกดีกับคุณนะ รู้สึกเหมือนเพื่อนเหมือนมากกว่าเพื่อนมีความห่วงใยมีความผูกพันอยู่ใกล้แล้วรู้สึกหลั่นล้าแต่ความสัมพันธ์เนี้ยบอกเลยว่าที่เขาไม่ take action หนึ่งอาจจะติดความสัมพันธ์เพราะว่าเป็นเพื่อนกันได้เพื่อนร่วมเรียนเพื่อนร่วมงานนู่นนี่นั่นได้แต่เขาก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณ แต่เขารู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะสานต่อเพราะว่าตัวเขาอาจจะไม่โสดก็ได้ ตัวคุณอาจจะไม่โสดก็ได้หรือหน้าที่การงานสถานะบางอย่างมันไม่เอื้ออำนวยที่จะให้เขาเรียกว่าอะไรให้สานความสัมพันธ์น่ะเออ เขาก็ ไม่รู้ว่าควรที่จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ อยากจะไปต่อไหมก็อยากที่จะไปต่อแต่ใจก็จะบอกว่าห้ามไว้หยุดไว้ควรเลิก เลิกที่จะเอ่อมุ่งโฟกัสไปที่คุณเลิกที่จะสนใจคุณมากกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออพยายามเหมือนจะพยายามตัดใจด้วยนะเนี่ย โอ้ยไพ่อวยมากเลยอะกองนี้ฉันแบบว่าหลั่นล้ามากเหมือนเหมือนเลือกเลยเนาะ <laughs> ไม่แต่แค่อินเป็นเพื่อนนะคะแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างเช่น หน้าที่การงานบางอย่างสถานะทางสังคมหรือว่าในกลุ่มเพื่อนฝูง ไม่ก็ความที่บอกตั้งแต่แรกเนาะอาจจะไม่โสดมันทำให้เขารู้สึกว่าการที่เขาสานสัมพันธ์หรือ take action อะไรมากกว่านี้ที่เขาทำอยู่อ่ะ มันไม่โอเค เขายังอยากเก็บความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเป็นกัลยาณมิตรที่รู้สึกดีต่อกันแต่ อาจจะไม่ได้สานความสัมพันธ์ต่อกันอย่างน้อยเราก็มีเส้นขนานที่เราอยู่ข้างกันตลอดไปได้ได้ดูได้เจอได้แบบว่าได้ทำความเข้า รู้จักอยู่ด้วยกันเรื่อยๆจากความสัมพันธ์นี้อารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะอืมได้มองเธออยู่ห่างๆอย่างเหินๆนะไม่ใช่ อ่าหลายๆอย่างเขารู้สึกว่ามันแฮปปี้นะที่มันอยู่ณ ปัจจุบันนี้และเขาอยากให้มันเป็นแบบนี้แหละ อืม มีอ่อยกันบ้างอ้อยกันบ้างแต่ว่าไม่อยากให้มันชัดเจนมากกว่านี้อ่ะอืม โอ้ยดูดูอึดอัดชอบกลเนาะทำไมชอบฉันถึง <laughs> ทำไมฉันอินเออมาแล้วตอนนี้ตัวเขาอะรู้สึกยังไงคนกองนี้คะชอบคนกองนี้ไหมรักคนกองนี้หรือเปล่าประทับใจในคนกองนี้ไหม ขอห้าใบค่ะ เอาจริงๆอะ คำถามก่อนหน้านี้มันก็รู้สึกเหมือนเกินเพื่อนหน่อยๆอยู่แล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าไพ่จะออกมายังไงนะ ควีนดาบอืม The World Empress สองเหรียญสิบถ้วย เด็กไม้ เหมือนคนของฉันก็มี แต่เธอก็สำคัญ เธอก็แบบเป็นคนที่ฉันรู้สึกว่าเคมีอะไรหลาย ๆ อย่าง มันก็ไปด้วยกันได้ พูดจากันรู้เรื่อง เออ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มาสื่อสารกันได้ดี ได้โอเค คุณก็เป็นผู้หญิงที่น่ารัก หรือเป็นผู้ชายที่น่ารัก เป็นคนที่เขารู้สึกประทับใจอบอุ่น อ่อนโยน บางคนก็อาจจะแบบว่าอ้วนได้ ไม่ใช่ แต่ตัวเขาอะเหมือนแบบกำลังสับสนอะ ตัวเขาก็มีอาจจะมีคนของเขาอยู่เนาะ หรือหน้าที่การงานบางอย่างที่เขาต้องแบบว่าต้องดูแลครอบครัวที่เขาต้องดูแล มันทำให้เขาอะสับสนว่าควรจะรู้สึกกับคุณนะมากกว่านี้ไหม หรือว่าไม่ควร จริง ๆ ใจนึงเขาก็อยากที่จะเข้าหามากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะเนี่ย อืม แต่อีกใจนึงก็บอกว่าเออห้ามไว้อยู่ว่าอย่าทำเลย อย่าเกินเลยมากกว่านี้เลย อย่าพยายามนู่นนี่นั่นเลย บอกเลยคนกองนี้ยิ้มได้เลยนะคะ ว่าเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณนะ มีความรู้สึกที่ดีๆ แฮปปี้ อยู่ใกล้พูดคุยแล้ว รู้สึกดีอบอุ่น อ่อนโยนปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แบบ มีแต่พลังงานด้านบวกอะบอกเลยเหมือนวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ อ่านไพ่กองนี้ แฮปปี้มากค่ะเนี่ย และในใจลึกๆเรารู้สึกว่าเขาก็อยากที่จะแสดงออกในสิ่งที่เขารู้สึกเหมือนกันนะ เรารู้สึกว่าบางทีบางครั้งอะ การอ่อยของเขาอะมันไม่ใช่การอ่อย แต่มันคือการบอกความในใจนะจ๊ะ เออ แต่ก็รู้แหละว่าไม่ควรไปเกินเลยกันมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ย คือความรู้สึกชัดเจนที่เขาอยากให้มันเกิดขึ้นแล้วใช่หรือเปล่าคะ ณ ปัจจุบันนี้ อืม ขอห้าใบค่ะ คนกองนี้ถ้าเกิดเขาโสดนะ คุณติดอยู่ในสถานะเดียวคือ friend zone ก็ได้นะคะ แต่บางคนอาจจะติดด้านหน้าที่การงานนี่ก็อาจจะหนักกว่า friend zone ได้เหมือนกันนะอืม ใช่ไหม <laughs> บอกเลยว่าสิ่งที่เขาทำอยู่อ่ะ บางทีมันอาจจะไม่ใช่นะ แก โอ้ บอกเลยว่าเขาอยากที่จะทำหรือแสดงความชัดเจนมากกว่านี้ อยากจะเริ่มต้นอะไรบางอย่าง เห็นไหมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเขามีการอยากจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างมากกว่านี้ แต่พยายามต้องเก็บซ่อนความต้องการของตัวเองเอาไว้เนี่ย ขังความเป็นเดวิลเอาไว้ในห้องห้องหนึ่งในหัวใจเขา ไม่ให้ตัวเองทำผิด ไม่ให้ตัวเองทำพลาด เพราะว่าเขารู้สึกว่าถ้าเกิดมันทำพลาดแล้วอะ มันจะมีอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างที่มันยุ่งเหยิงวุ่นวายตามมา เขาเป็นคนคิดเยอะเป็นคนคิดมากด้วยแหละ อืม มันก็เลยมีความเครียดบางอย่าง ฉะนั้นบอกเลยว่าถ้าเกิดถามว่ามันเป็นสิ่งที่ที่เขาทำอยู่มันคือความชัดเจนแบบที่เขาอยากให้เกิดหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่นะคะ มันไม่ใช่ เขาพยายามที่จะเก็บซ่อนอารมณ์บางอย่างของตัวเองไว้ แล้วพยายามที่จะจบมัน แล้วเขาเขาคิดมากเขาเครียดเรื่องนี้พอสมควรนะเขาพยายามที่จะจบพยายามที่จะแบบไม่ได้แสดงออกมากกว่านี้ขอแค่ได้อยู่ข้างๆในลักษณะนี้ก็พอแล้วอะไรประมาณนี้อืมเออคนกองนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องรักสามเศร้ามาดามแนะนำให้เข้าหานะคะเออแสดงออกได้เข้าหาได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องฝืนแล้วก็บางคนถ้าติดสถานะ friend zone เนี่ยเรามองว่ายังมีลุ้นน่ะเพราะเขาก็รู้สึกดีๆกับเราอะเธอแต่ว่าถ้าเกิดติดเรื่องหน้าที่การงานเขาเป็นหัวหน้าเราเป็นลูกน้องหรือเขาเป็นอาจารย์เราเป็นนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงให้เรียนจบก่อนนะคะแล้วค่อยไปจีบอาจารย์นะคะ <laughs> ยังไงขอให้ทุกคนที่มาฟังกองนี้สมหวังในความรักในเร็ววันนะคะแล้วก็ขอให้คนไหนที่แบบรู้สึกว่าเออเขายังไม่ใช่หรือยังไม่ได้เหมาะสมกันก็ขอให้เจอกับคนที่เอ่อใช่ของตัวเราคนที่เขาเป็นรักที่ดีเราเราเป็นรักที่ดีของเขานะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะคนกองนี้คือจิกหมอนฟินไปแล้วอะเออมันอาจจะอ่านไพ่แล้วสื่อสารได้ไม่ได้เต็มที่ถึงความฟินสักเท่าไหร่นะก็ขออภัยด้วยนะคะยังไงก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้าเอาละค่ะมาถึงกองที่สามนะคะใครที่เลือกกองนี้มือมาดามไม่ได้ใหญ่นะไพ่มันเล็กโอ้ <laughs> เอ่อเป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะจ๊ะยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงแล้วก็ดูได้ทุกเพศนะคะความรักไม่มีเพศนะจ๊ะอาจจะต้องเปลี่ยนสรรพนามเอาเองได้นะคะมาตั้งสมาธิกันดีกว่านะทุกคนมาดูว่าทำไมเขาคนนั้นถึงไม่ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้สักทีเขาคนนั้นรออะไรในความสัมพันธ์นี้อยู่หรออืมทำไมไม่ take action สักทีขอสิบใบค่ะอืมคิงถ้วยก็ดูเป็นคนเจ้าชู้หลั่นล้าพอสมควรนะคะอ่าไพ่พระขึ้นมาอาจจะเป็นเรื่องของความเหมาะสมบางอย่างเกิดขึ้นได้นะแปดเหรียญอือหือ Judgment เครียดขึ้นมาทันทีเลยตัวเขาอะเก้าดาบเจ็ดเหรียญอืมอ่ารู้แล้วย้ำย้ำอยู่นั่นแหละสามเหรียญ The World The World มาทุกทุกสำรับแล้วก็สิบถ้วยอืมอ่าในที่นี้บางคนอาจจะติดสถานะบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับศาสนาความเชื่อกฎเกณฑ์ประเพณีบางอย่างได้ความเหมาะสมบางอย่างได้แล้วก็ความผิดถูกบางอย่างได้เป็นบางอย่างที่เตือนให้เขาห้าม อย่า take action อย่าทำอย่านู่นอย่านี่ อ่าแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะมันมีบางอย่างบอกว่าการที่ไม่ได้ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้การที่ให้อยู่ให้คุณอยู่ในลักษณะความสัมพันธ์นี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่โอเคสุดแล้วดีสุดแล้ว ถามว่าตัวเขาเครียดไหมตัวเขาเครียดค่ะตัวเขาเป็นกังวลเหมือนกัน จริงๆก็อยากที่จะมี take action อะไรบางอย่างมากกว่านี้หรืออยากจะใกล้ชิดอยากจะสนิทสนมมากกว่านี้เพราะว่าคุณอะ เคมีเข้ากับเขานะคุยกันรู้เรื่องอะไรหลายๆอย่างที่เขาตามหามันก็ได้มาจากตัวคุณแต่บอกเลยว่าบางคนอาจจะติดสถานะมันขึ้นสิบถ้วยก็ขออ่านเนาะ เออเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วตัวคุณก็อาจจะมีคนของคุณอยู่แล้วก็ได้หรือหน้าที่การงานสถานะทางสังคมจารีตประเพณีศาสนามันมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่า กลัวว่ามันจะไปด้วยกันไม่ได้อะทั้งที่จริงเขาก็มีใจพิศวาสกับคุณนะคะเออบอกเลยแล้วก็หลายๆอย่างเขารู้สึกว่าการที่ได้มาเจอกันระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันอาจจะเป็นบททดสอบของจักรวาลว่าเขายังมีศรัทธามีศรัทธามีศรัทธาพอไหมกับสิ่งที่เขาเชื่อ กับสิ่งที่เขากำลังยึดถืออยู่ Judgment มากับสามเหรียญแต่เขาก็มองว่าอย่างน้อยการที่มีคุณในชีวิตเป็นเพื่อนก็ยังดีคุยกันในลักษณะนี้ก็ยังดีอืมเขาอยากให้มันเป็นไปในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆที่เขาไม่ take action อะไรก็คืออยากให้ระดับความสัมพันธ์มันอยู่ในระดับที่มันเคยเป็นนะอืมในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี้ยทั้งที่จริงก็เครียดเหมือนกันแหละมีความกังวลใจเหมือนกันแหละอืมแล้วก็ในที่นี้บางคนถ้าเกิดเขาโสดคุณมองว่าเขาโสดเนี่ยไม่มีใครจริงๆนู่นนี่นั่นเรารู้สึกว่า เขากำลัง ชั่งใจอยู่ว่าคุณจะเป็นคนคนนั้นให้กับเขาได้ไหม คนที่เขาจะมาสร้างครอบครัวด้วยได้หรือเปล่าบางคนที่คุณถามถึงคนคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้ต่างศาสนาต่างภาษาได้หรือต่างวัฒนธรรมต่างด้านอายุยังได้เลยเรารู้สึกว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอายุเยอะกว่าด้วยซ้ำอืม นั่นแหละมันเหมือนแบบ ยังไม่แน่ใจยังอยากยังอยากคุยอยู่ในระดับนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอืมอารมณ์ไพ่ก็จะประมาณนี้นะคะ มีความอึมครึมมาตั้งแต่ใบแรกเลยค่ะว่าเรื่องของความเหมาะสมบางอย่าง แล้วก็ตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกยังไงคนกองนี้คะรักไหม ชอบไหมประทับใจหรือเปล่า หลงเสน่ห์คนกองนี้บ้างไหมขอห้าใบค่ะ ควีนถ้วยเมื่อกี้ได้คิงถ้วยตอนนี้ได้ควีนถ้วยนะจ๊ะอืม สามดาบขึ้นมา <laughs> สองเหรียญ The Magician แล้วก็ The Moon อ่ามันก็มีความรู้สึกชอบคุณคิดถึงคุณนะแต่มันเป็นความรู้สึกที่ บอกเลยว่าเขารู้สึกว่าไม่ควรที่จะเกิดขึ้น มันมีความเจ็บปวด มันมีความเสียใจอยู่ในนั้น แต่เขาก็ไม่อยากให้คุณกับเขาห่างเหินกันนะคะ อยากให้อยู่ในระดับนี้แหละ พูดคุยกันไปในระดับนี้ไปเรื่อยๆ เอ่อ การที่มีคุณอยู่มันดีกว่าการไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเขานะคะ เขาก็อยากให้คุณอยู่ในชีวิตเขานั่นแหละ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเขาก็มีความเจ้าชู้อยู่ในตัวเองเนาะ แล้วก็ตอนกลางคืนเขาจะรู้สึกว่า มันเหงาอะ แล้วมันคิดถึงคุณอะ อืม แต่มันอาจจะยังไม่ได้ออกแนวรักหวานแหววนู่นนี่นั่น มันออกแนวความเจ็บปวดซะมากกว่านะ สิ่งที่เขาตอบมานะคะ เป็นสามดาบ ดังนั้นถ้าเกิดเขาไม่ชอบเรา มันจะขึ้นสามดาบได้ยังไงจริงไหมทุกคน เขาก็มีใจให้เรานั่นแหละ แต่เขารู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันคงเป็นมากกว่านี้ไม่ได้ เออ คุณก็เป็นผู้หญิงที่สวย เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์สำหรับเขานะ แต่มันก็ได้แค่นี้ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ อืม แล้วก็มาดูซิว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ย คือความชัดเจนแล้วใช่ไหม ตรงกับความรู้สึกที่เขาต้องการ อยากจะให้มันเป็นใช่ไหม ขอห้าใบค่ะ กองนี้ไปเร็วมากเลยอะ อืม Wheel of Fortune ขึ้นมานะจ๊ะ <laughs> บอกเลยว่าไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ทั้งหมด กองเนี้ย อาจจะแปลกกว่ากองอื่น กองอื่นจะตอบชัดเจนเลยว่าใช่ไม่ใช่ แต่กองเนี้ยออกจะออกแนวประมาณว่า เอ่อ สี่สิบ หกสิบ อะไรอย่างเงี้ยได้ สามในห้าได้ อะไรประมาณเนี้ย มันไม่ใช่ เอ่อ ตรงความต้องการของเขาเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ บอกเลยสิ่งที่เขาแสดง แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นส่วนที่เขาต้องการอยู่ด้วยเหมือนกัน อืม จริงๆเขาก็อยากที่จะแสดงออกอะไรบางอย่างมากกว่านี้ แต่ทำไม่ได้อะ ดังนั้นถามว่าเขาชัดเจนไหม เขาก็ชัดเจนในระดับหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้ชัดเจนในระดับหนึ่งเหมือนกัน เหมือนก็ไม่ได้เต็มที่ในสิ่งที่ต้องการจริงๆ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะทำได้อะนะ อ่า แต่เขาก็รู้สึกดีกับคุณ แล้วเขาก็อยากที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตเหมือนกันแหละ ออกแนวกั๊กได้เหมือนกันนะคะ อีตาคนนี้ แล้วก็อยากให้คุณอยู่กับเขาไปเรื่อยๆอ่ะ เออ อยู่ในความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆ พูดคุยไปเรื่อยๆนะคะ บอกแล้วว่าอีตาคนนี้เป็นคนเจ้าชู้หน่อยๆนะจ๊ะ ยังไงก็ เออเป็นดวงโดยรวมเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปเครียดอะไร ฟังเพื่อความบันเทิง อะไรที่มันดี เราก็คิดว่าเป็นของเรา อะไรที่มันไม่ดี เราก็คิดว่าเป็นของคนอื่น เอาบอกเลยว่าเขาไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันจะมีความเจ็บปวด ความเสียใจ เกิดขึ้นนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าการที่มันเป็นอยู่นะปัจจุบันเนี่ยคือสิ่งที่เขาโอเคที่สุดแล้วนะจ๊ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ ถามถึงคุณและเขาเน้นๆนะจ๊ะ แล้วก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดี รักที่มีความสุขสมหวัง รักที่ศีลเสมอกัน อะไรอะไรก็คุยกันรู้เรื่องอะไรอะไรก็เข้าใจกันนะจ๊ะ ขอให้เจอในเร็ววันนะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะคะ เช้า